เข้ามาแล้วเคาะใจให้หน่อยเร็ว คุณท็อปสวัสดีนะคะ คุณเก่งสวัสดีค่ะ คุณนัทสวัสดีนะจ๊ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนเลยนะคะ ทักทายกันได้นะคะ อยุธยาจ้า เป็น อยู่อยุธยาแต่เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษจ้า สวยขอบคุณนะคะ คุณอะไรเอ่ย คุณเปิ้ลหรือเปล่า คุณ พี่อยู่สกลนคร อ๋อ โอเคค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ งามแท้แม่คุณ ขอบคุณค่ะพี่สมมาตร หนูอยู่